จะนั่งเล่นหรือนั่งทำงานก็คูลสุดๆ ด้วยเก้าอี้เกมเมอร์สุดพรีเมียม โครงโลหะและไม้แข็งแรง บุฟองน้ำหนานุ่ม หุ้มหนัง พี ยู และผ้าถักทอพิเศษให้สัมผัสดั่งผ้าลินิน เบาะและพนักพิงกว้าง โอบรับสรีระอย่างดีเยี่ยม เอนได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา รับแผ่นหลังไม่ปวดเมื่อย พร้อมที่วางแขนระดับพอดีตัว ระบบ ทู ดี ปรับขึ้นลงหรือซ้ายขวาได้ตามต้องการ ปรับระดับความสูงอย่างนุ่มนวลด้วยระบบไฮดรอลิกได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เซนติเมตร มีหมอนรองคอและเบาะรองหลังในตัว เลื่อนปรับหรืออยากถอดออกก็ได้ เพิ่มความมั่นคงด้วยขาเก้าอี้แบบ ห้า แฉก และล้อแบบคู่ ผลิตจากไนลอนไหลลื่น คล่องตัว สามร้อยหกสิบ องศา รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ดีไซน์สปอร์ต โฉบเฉี่ยว มีให้เลือกถึง สาม สี เลือกได้ตรงใจ สไตล์คุณ เรื่องบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง HomeHuk